ซึ่งสีสันของการอภิปรายเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ต่อด้วยการอภิปรายของฝ่ายค้านที่สลับกับการตอบคำถามจากฝั่งรัฐบาลอย่างต่อเนื่องนะครับ และเมื่อคืนนี้ปิดท้ายโดยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนะครับ โดยก่อนที่จะมีการสรุปการอภิปรายรัฐบาล ก็ได้มีการกล่าวความในใจนะครับของคุณพิธา คุณพิธาเนี่ยบอกว่าไม่ได้เสียใจที่ต้องมาเป็นฝ่ายค้าน แม้รวบรวมเสียงจัดตั้งรัฐบาลได้มากกว่า และไม่เคยเสียใจว่าการอภิปรายครั้งนี้จะเป็นชีวิตครั้งสุดท้ายทางการเมือง แม้ว่าไม่เสียใจแต่ก็เสียดายเวลาที่ประเทศไทยต้องเสียไป และเสียดายที่ตั้งแต่จำความได้ เคยโหวตลงคะแนนให้พรรครัฐบาลเพียงพรรคเดียวมาโดยตลอด แต่รู้สึกว่ารัฐบาลชุดนี้ไร้วาระ จึงขอเสนอแนะ 3 ข้อไปยังรัฐบาลนะครับ โดยระบุว่าหากอยากจะกอบกู้ภาวะผู้นำของรัฐบาลถึงเวลาแล้วที่จะต้องมีการปรับคณะรัฐมนตรี และก็นำผู้เชี่ยวชาญแต่ละเรื่องเข้ามาทำงาน นายกรัฐมนตรีจะต้องมีโรดแมพแล้วก็มีแนวทางแล้วก็ไทม์ไลน์นะครับ รวมถึงการขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ รวมถึงขอให้รัฐบาลรับฟังเพื่อตอบสนอง ไม่ใช่ฟังเพื่อตอบโต้ เพราะบางครั้งเสียงที่ไม่ได้อยากได้ยินที่สุด จะเป็นเสียงที่ประเสริฐที่สุดนะครับ อันนี้เป็นทางคุณพิธาก็แถลงนะครับอภิปรายนะครับ หลังจากนั้นคุณสมศักดิ์เทพสุทินครับรองนายกรัฐมนตรีก็ได้ขึ้นกล่าวขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ที่เสนอแนะรัฐบาลโดยไม่ลงมติตามมาตรา 152 นะครับถือเป็นการใช้กระบวนการรัฐสภาตรวจสอบฝ่ายบริหาร โดยข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารราชการแผ่นดิน รัฐบาลจะขอรับไว้ เพื่อไปพิจารณาปรับปรุงขับเคลื่อน และก็รวมถึงการดำเนินงานของรัฐบาลเพื่อลดความเหลื่อมล้ำขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนในทุกๆมิติครับ หลังจากนั้นก็มีการปิดการประชุมนะครับ โดยนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้อ่านพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ประกาศพระราชกฤษฎีกา ปิดสมัยประชุมรัฐสภา สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 10 เมษายน 2567 และสั่งปิดการประชุมไปในเวลา 2:15 น.ของวันนี้ที่เพิ่งผ่านมานี้เองนะครับ
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นสภาในสมัยนี้อย่างสมบูรณ์นะครับจะเปิดสมัยอีกครั้ง
ครับ ครับ
3 กรกฎาคม
ครับ
ยาวเลยนะครับ แต่ว่าสภาก็ยังไม่หยุดละก็ยังทำงานอย่างต่อเนื่อง
ก็ ใช่